โอเคครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ การดึงข้ออ่ะการเอาข้อมูลไปลงในเว็บ Thaihometown นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องล็อกอินก่อนทุกครั้งนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันหลุดล็อกอินนะครับ แบบบางทีมันขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนเราล็อกอินอยู่แต่ให้เรากดที่หน้าหลักสมาชิกอีกที ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันไม่ได้ขึ้นให้เราล็อกอินอีกอ่ะก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็มาดูเช็คข้อมูลก่อนนะครับ อยู่ใน Data Source Thaihometown นะครับ จะเจอโฟลเดอร์ image นะครับ image ไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวผมขอลดลบหน่อยปึ๊บจะเจอ result กับ image ก็ image ก็ทำเหมือนที่ลูกค้าเคยทำนั่นแหละนะครับ แล้วก็ result ตรงนี้จะต้องเป็นไฟล์ชื่อ result dot csv นะครับ แล้วเราต้องแปลงมาจากไฟล์ Excel มาก่อนนะครับ โดยวิดีโอสอนแปลงผมจะทำวิดีโอแยกไว้ให้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับบรรทัดบนสุดจะต้องไม่เป็นไม่เป็นหัวข้อนะครับ แล้วก็ตรงรายละเอียดรายละเอียดคอนโดบ้านเนี่ยจะต้องมี เอ็น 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 ในการที่บอกบ่งบอกว่ามันคือการขึ้นบรรทัดใหม่แล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่มี เอ็น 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 เนี่ยก็มันจะต่อกันยาวพรืดไปเลยนะครับ โอเค ตรงนี้กดอย่ากด save นะครับ ตรงนี้ถ้าเราปิดด้วยเครื่องหมายกากบาทนี้อย่ากด save นะครับ โอเค แค่นี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ ก็มาที่โฟลเดอร์ Thaihometown นะครับ ซี ที อาร์ ดอท เจ เอส เนี่ยกดหนึ่งทีนะครับ ใครดับเบิลคลิก แล้วด้านซ้ายหายใช้ผมแก้ผมคิดครั้งละ ห้าร้อย นะครับ ตรงนี้แล้วมากด play นะครับ กดแค่คลิกเดียวตรง ซี ที อาร์ ดอท เจ เอส แล้วกด play นะครับ แล้วต่อมาจะเป็นตัวข้ามหน้านะครับ ตัวข้ามหน้าเนี่ย สมมติเราทำถึงชิ้นที่ ห้า แล้วเราหยุดด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรามาต้องการต่อมาชิ้นที่ หก เนี่ย เราก็มากดตรงนี้ชิ้นที่ หก แล้วกด continue นะครับ โอเค แต่ถ้าเกิดในตัวอย่างนี้เนี่ย เราเริ่มจากชิ้นที่ หนึ่ง เราก็กดว่างๆ แล้วกด continue ได้เลยนะครับ แต่ผมขอเริ่มจากชิ้นที่ สอง ดีกว่านะครับ โอเค จะได้เห็นภาพว่ามันข้ามได้นะครับ อ่ะ แล้วบรรทัดเนี่ยมันคือบรรทัดนี้นะครับ นี่นะดูจากไอ้เจ้าตัวเลขด้านซ้ายนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราถึงบรรทัดที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ก็เอ่อตัวนี้ชื่ออะไรนะ สุขุมวิทสวีทนะครับ อยู่ตรงวัฒนาให้เห็นว่ามันอยู่วัฒนาแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค กด continue นะครับ ก็ปล่อยให้โปรแกรมมันทำงานไปนะครับ ผมแจ้งนิดนึงว่านะครับว่าเอ่อตัวนี้นะครับ ผมผมพอไปให้ดูเฉยๆนะครับ มันเป็น captcha ด้วยนะครับ แต่เท่าที่ผมสำรวจเนี่ย มันเป็น captcha อย่างง่าย โปรแกรมผมมันยังกรอกให้ได้นะครับ แต่ถ้าในอนาคตเว็บนี้มันแก้นะครับ captcha มันยากขึ้น ผมทำไม่ได้นะครับผม โอเค นี่มันกรอก captcha แล้วนะครับ โอเค ถือว่าโอเคอยู่ ขั้นตอนการอัพรูปมันใช้เวลาหน่อยนะครับ รูปแรกเนี่ยจะนานเสมอผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่พอรูป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรเงี้ย มันไปเร็วซะงั้นนะครับ เออ ผมลืมดูเลยนะครับว่ามันเป็นวัฒนาหรือยังนะครับ น่าจะเป็นแล้วแหละนะครับ อืม โอเค เป็นรูปภาพของวัฒนาถูกต้องนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปชิ้นต่อไปเองเลยนะครับ ก็ตัวอย่างก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตัวอย่างประมาณนี้ ก็มีปัญหาอะไรก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ